เบาะส้มในตำนานเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาสเปคนี้อยู่คันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปแล้วเรียบร้อย Toyota Camry 2.5G มาในบอดี้สีดำกับปี 2017 ค่ะคันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เลย ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นค่ะคุณพี่คะสวยเดิมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วสำหรับ 2.5G คันนี้เบาะส้มในตำนานเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะสวยกริบเดิมนะคะ บอกเลยว่าตัวรถไม่มีช้ำใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะคะบอกเลยอย่าพลาดในคลิปเต็มค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลย ว่าจะเป็นตัวบอดี้โครงสร้างหรือว่าตัวน็อตแต่ละจุดเดิมแท้แค่ไหนไปรับชมกันต่อ ในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุชรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยววันนี้มีอัปเดตรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยหากันเยอะมากๆเลยนะคะ กับ Camry เบาะส้มในตำนาน วันนี้นุชจัดมาให้ดู 1 คันเลยนะคะ กับตัวนี้ 2.5G นะคะมาในปี 2017 นะคะ กับบอดี้สีดำสวยๆ ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 779,000 นะคะ ปี 2017 กับไมล์ใช้งาน 130,000 กิโลเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาคันนี้บอกเลยว่าตัวรถสวยเดิมการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมารายละเอียดคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันได้เลย ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตชี้แจงนิดนึงว่าคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ หรือว่าเก็บงานอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้คือแบบเพียวๆให้พี่ๆได้รับชมกันเลยเนาะในส่วนของรายละเอียดโฉมนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลย สภาพค่อนข้างเนียบนะคะ เดิมสวยกริบแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำแล้วก็มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนโป่งซุ้มล้อนะคะ อยู่สภาพเดิมๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครตามหาอยู่นะสำหรับรุ่น 2.5G ปี 17 นะคะ วันนี้แนะนำเลยคุณพี่คันนี้นะคะ รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ บอดี้โครงสร้างแต่ละจุดเนี่ยเดิมโรงงานเหลี่ยมสันรอยฝากระโปรงนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อก็อยู่สภาพเดิมมีให้เห็นแบบนี้เลย สวยๆกริบๆนะคะฝากระโปรงไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ โป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมานะคะ ดอกยางคันนี้ได้ยางปี 2025 เลยคุณพี่ค่ะได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ยางปีใหม่แม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะคะ ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมานะคะ รถสวย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวด้วยนะคะเหลี่ยมสันด้านข้างนะคะ อยู่สภาพเดิมนะประตูไม่มีการโดนชนมานะคะ ไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยสะเก็ดหินเลยนะคะ สวยๆกริบๆนะสำหรับคันนี้นะคะ อาจจะมีคราบฝนเล็กน้อยนะคุณพี่นะคะ ขับตากฝนมานะเมื่อกี้เพราะว่ารีบมารีวิวให้พี่ได้รับชมกัน ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างเนี่ยเดิมโรงงานแน่นอนค่ะคุณพี่ขาตัวรอบคันนะคะไม่มีรอยบุบรอยชนมานะดูจากตัวด้านข้างตัวประตูนะคะเหลี่ยมสันคมกริบเดิมนะคะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมแล้วจากโตโยต้าเลยมือเปิดสีโครเมียม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดภายในเนี่ยนะคะคันนี้คุมโทนด้วยสีส้มเลยเบาะส้มในตำนานนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาด เกียร์ออโต้เนี่ยค่ะแล้วก็พร้อมจอกล้องถอยหลังมีมาให้แล้ว navi ระบบนำทาง Wireless Charge นะคะแล้วก็พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยนะคะคอนโซลหน้ามาพร้อมลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะตัวรถค่อนข้างเนียบเลย และในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะคันนี้ก็อยู่สภาพเดิมนะตัวน็อตยึดฝากับประตูนะคะอยู่สภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ เดิมโรงงาน แผงประตูด้านข้างเรียบเนียนสวยเดิมแบบนี้นะคะน็อตเดิมเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ แวะเวียนเข้ามาดูได้เลยสำหรับตัว 2.5G ปี 17 คันนี้นะคะ ค่อนข้างหายากเลยนะบอดี้สีดำภายในเบาะส้ม ใครมองหาอยู่นะคะ รีบจับจองกันเข้ามาได้เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B นะคะ ตัวน็อตเดิมสติกเกอร์นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจนะนี่นะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ สวยมากคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างเนียบนะคะ สีดำด้วยนะคะ แล้วก็ข้างประตูไม่มีรอยบุบเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังกว้างขวาง มีแอร์ตอนหลังมาให้ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเบาะส้มสวยๆแบบนี้อยู่สภาพสมบูรณ์มากนะคะ ภายในนะออปชั่นมีมาให้แบบล้นๆแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่เลย จอกลางมีมาให้กล้องถอยหลังเนาะแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็แอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะแอร์ตอนหลังแล้วก็ซอกประตูนะคะเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดนะ อยู่สภาพเดิมคุณพี่ขาไม่มีช้ำเลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆน็อตเนี่ยสังเกตเห็นเลยนะคะ ว่าตัวน็อตเนี่ยแทบจะเห็นเลยว่าไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ แผงประตูก็อยู่สภาพเดิมเหมือนกันม่านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครตามหาอยู่ ติดต่อมาได้เลยนะ มีอยู่แค่คันเดียวเท่านั้นเลย 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถปี 2017 นะคะบอดี้สีดำ 2.5G นะคะ คันนี้สวยมากบอกเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายด้านหลังเนี่ยอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วยเซ็นเซอร์นะคะ ติดตั้งมาให้แล้วถึง 4 จุดเลยเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ แล้วก็มีกล้องมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ ตาสัญลักษณ์โคโรล่านะคะ หรือว่า 2.5G เนี่ยอยู่สภาพเดิมเลยตัวติดแล้วก็มีสีโครเมียมตัดนะคะนี่เดิมๆกระจกหลังนะ part เดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดขึ้นมาในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนิดนึง กว้างขวางเลยคุณพี่เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆค่ะนี่นะคะ เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆ แล้วก็มีในส่วนของช่องหน้าต่างเล็กนะคะ มีแบบเราสามารถยืดมือออกมาหยิบของด้านหลังนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถได้ด้วย อุปกรณ์มีในส่วนของแม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะยางอะไหล่มีมาให้เดิมสวยยังไม่แตะพื้นเลยนะ แล้วก็แม็กเนี่ยสวยเดิมนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้แบบครบครบแม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบแล้วนะคะ ซื้อออกไปคือใช้งานได้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว และที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ยังจับยอดได้เต็มอยู่นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้งบออกในการออกรถนะคะ ออกรถแบบฟรีดาวน์ได้ กระจกรอบคันนะคะ ได้ part เดิมโตโยต้าเดิมเลยคุณพี่ขานี่นะคะ part เดิมๆโตโยต้าสวย มือเปิดสีโครเมียมนะคะโป่งซุ้มล้อสภาพเดิมกริป ด้านข้างไม่มีรอยบุบนะคะ หรือว่าไม่มีริ้วรอยลักยิ้มเลยนะคะ สีไม่มีผิดเพี้ยนสีดำเดิมโรงงาน ภายในค่อนข้างเนียบเลยนะคะ ตัวเบาะส้มอยู่สภาพสมบูรณ์ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะ เบาะสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังมีมาให้ ซอกประตูทั้ง 4 บาน โครงสร้างนะคะ ตัวน็อตเมกอาร์คนะ อยู่สภาพเดิมนะคะ แทบจะเห็นเลยว่าไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนของตัวน็อตนะคะ สภาพสวยได้เป็นตัวม่านมีมาให้แล้วม่านหลังสวยเดิมแบบนี้นะคะ ตัวซอกประตูต่างๆเหลี่ยมสันโอ้โห ครบเลยค่ะคุณพี่คันนี้นะคะ ใครตามหาอยู่นะ ติดต่อสอบถามมาได้เลย ภายในนะคะก็ได้ออปชันมีมาให้ค่อนข้างจัดเต็มนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เสาบีทั้งสองข้างน็อตเดิมนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยน็อตเดิมๆนะคะ ตัวน็อตตัวเมคอาร์คต่างๆ สภาพสวยภายใน พวงมาลัย multifunction push start มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของรายละเอียดนิดนึงอ่ะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องโชว์เลยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟนะอ่ะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ได้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง cruise control มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะในตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็รับสายวางสายมีให้ด้วยนะตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 132,394 กิโลไมล์แท้นะคะ โรงงานเลยนะแล้วก็มาพร้อมจอนะคะคันนี้มีมาให้แล้ว จอกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้สวยๆแบบนี้ กล้องถอยหลังมี แล้วก็จะมีในส่วนของแอร์ออโต้นะคะมีมาให้เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวที่วางแก้วต่างๆนะตรงช่องกลางนะคะ Wireless Charge อ่ะมีมาให้ครบ ถือว่าตัว Camry ที่เขาดีไซน์มาเนี่ยค่อนข้างครบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวการใช้งานเนาะนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ เป็นบริษัทนะคะแห่งหนึ่งนะเป็นรถหน่วยงานเลยนะคะ เดี๋ยวนุชให้ดูนิดนึงนะไม่ให้ดูนาน เป็นรถหน่วยงานนะคะ ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเลยคุณพี่ขาคันนี้นะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆได้ไปคันนี้คือ ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของตัว body โครงสร้าง เพราะว่าจะได้เดิมแท้โรงงานเลยมีที่เซฟเบาะด้วยนะคะสวยๆ เปิดปิดกระจกออโต้ central lock มีมาให้ครบถ้วน นะคะอ่ะสวยมากคันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวเลย ไมล์แท้ 130,000 กิโลนะคะกับราคา 579,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะโฉมนี้อยู่นะ รีบจับจองกันเข้ามาได้เลย สเปคนี้หายากมากนะคะ วันนี้จัดมาให้ดู 1 คันสวยๆนะคะ ปี 17 2.5G นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะประมาณนี้ใครที่อยากดูรายละเอียดเรทผ่อนหรือว่าเป็นราคาซื้อสดนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมเลยจากโรงงานนะคะ เครื่องเดิมๆรอย QC ต่างๆนะคะ นี่อยู่สภาพเดิมเมคอาร์คแต่ละจุดน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ นั่นก็แปลว่าคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมาภายในยังอยู่สภาพสวยกริบแบบนี้เลยเมคอาร์คเดิมนะคะ แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วสติกเกอร์ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะโฉม 2.5G ปี 2017 นะคะ วันนี้นุชจัดมาให้ดูแล้วออปชั่นจัดเต็มมากสำหรับคันนี้นะคะใครตามหาอยู่โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะพี่ๆคะอยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อรถกับนุชนะคะ หรือว่าอยากออกรถกับทางเพชรยนต์นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Camry มือ 2 เข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ